สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ปุกกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป สามีนะคะสามีที่อยู่ประเทศเยอรมนีมาเที่ยวบ้านเกิด ของปุกกี้นะเขาก็มีความประทับใจนะคะอันนี้เป็น วัดป่าละหานทรายนะได้มีโอกาส ไปเที่ยวชมความงาม ซึ่งอย่างแน่นอนนะชาวต่างชาติเขาก็จะดูว่าเป็น Amazing Thailand นะคะแล้วเขาก็จะเกิดความประทับใจเพราะมันเป็นบ้านเกิดของเราเองนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็จะเอาบรรยากาศ ล่าสุดนะคะวัดป่าละหานทรายที่สามีเราก็ประทับใจมากๆกับวันนี้นะคะก็มีเรียกว่ามีพิธีเนาะขบวน อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะจาก 9 ประเทศนะคะอย่างแน่นอนก็จะมี เรียกว่าช้าง 13 เชือกด้วยนะคะซึ่งจะเป็นขบวนการที่อลังการมากๆเลยนะคะ อย่างแน่นอนในวัดป่าที่นี่นะคะก็จะมี การจัดพิธีแล้วก็มีนางรำ500 กว่าคนนะซึ่งไม่ธรรมดาเลยแต่ก็น่าเสียดายตอนที่เรามาก็ไม่ได้ถึง ไม่ได้เป็นวัน นี้นะคะเรามาตอนที่เขายังไม่ได้มีการจัด พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะคะแต่ว่าเราก็จะเอาบรรยากาศล่าสุดกับวัดที่เรามีความชื่นชมวัดที่ชาวต่างชาติเขา ชอบมากๆเลยเนาะสามีก็ขับรถพาหลวงพี่นะไปที่วัด ป่าละหันทรายแห่งนี้นะซึ่งเป็นบรรยากาศที่ สวยงามและก็ร่มรื่นอย่างหาที่ติไม่ได้นะคะ เราก็เลยไม่พลาดที่จะมานำเหนออีกแล้วค่ะนำเสนอวัฒนธรรม แล้วก็ประเพณีในเมืองของเราจังหวัดบุรีรัมย์นะคะก็ถือว่าเป็น Amazing Thailand ซึ่ง เรียกว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดเด่นของเมือง ของเรานะคะของบ้านเกิดในต่างแดนเนาะประเทศไทยนะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราอยากจะนำเสนอให้คนทั่วโลกจริงๆแล้วให้ได้รู้จักว่าไทยแลนด์นี่เป็นเมืองที่สวยมากๆเลยนะคะ เราก็มาฟัง ความหมายของคำว่าพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ซึ่ง พระบรมสารีริกธาตุ เรียกโดยย่อว่าพระบรมธาตุ คือพระอัฐิของพระพุทธเจ้าซึ่งพระองค์ได้ทรงอธิษฐาน ไว้ก่อนปรินิพพาน ให้คงเหลือไว้หลังจากการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ เพื่อเป็นเครื่องเหนี่ยวจิตใจของพุทธบริษัท พระบรมธาตุมีสองลักษณะคือ พระบรมธาตุที่ไม่แตกกระจาย และที่แตกกระจาย มีขนาดเล็กสุดประมาณเมล็ดพันธุ์ผักกาด ชาวพุทธเชื่อว่าพระบรมสารีริกธาตุเป็นวัตถุแทนองค์พระบรมศาสดา ที่ทรงคุณค่าสูงสุดในศาสนาพุทธ จึงนิยมกระทำการบูชา องค์พระบรมสารีริกธาตุ โดยประการต่างๆ เช่น การสร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานพระธาตุไว้สักการะ โดยเชื่อว่า มีอานิสงส์ประดุจได้กระทำการบูชาแด่พระพุทธเจ้า เมื่อยังทรงพระชนอยู่ ทั้งนี้คำว่าพระบรมสารีริกธาตุ เป็นคำศัพท์เฉพาะ ใช้เรียกเฉพาะพระธาตุของพระพุทธเจ้า หากเป็นของพระอรหันต์สาวกจะเรียกว่า พระธาตุเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นความหมายเล็กๆน้อยๆที่เราควรจะรู้ในการที่เราจะ เรียกว่าพิธีกรรมต่างๆ และก็ความเชื่อ ของศาสนาต่างๆ เราก็ควรที่จะรู้ที่มาที่ไป วันนี้ก็มาส่งความสุขแล้วก็แชร์ประสบการณ์ดีๆ กับการที่เรียกว่ามานำเสนอ วัฒนธรรมของ ประเทศไทยเนาะวัฒนธรรมของจังหวัดต่างๆ แล้วก็วัฒนธรรมในบ้านเกิดของเราให้ทุกคนได้รับทราบว่า เรามี วัฒนธรรมแบบนี้นะคะ เราก็มานำสาระดีๆ เสนอแล้วก็แชร์ เรียกว่าความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ในการที่เราจะไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ เราก็ควรที่จะรู้ความหมายแล้วก็ ที่มาที่ไปนะคะสำหรับวัดป่าละหานทรายตรงนี้นะ สามีนี่ชอบมากๆเลยนะเขาก็จะเรียกว่าเรา เพื่อนเอารถมาให้เราขับนะสามีก็จะเป็นคนที่ขับรถไปนู่นไปนี่เองตาม บ้าน ตามเมืองของเราเนาะที่มีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อันนี้ก็เป็น หนึ่งคลิปที่เราก็อยากให้เห็นบรรยากาศเนาะการไปเที่ยวการที่สามีชาวต่างชาติไปเที่ยวกับเมียเนี่ยเขาก็จะต้องอยากเที่ยวสถานที่ที่ บ้านของเราว่ามีตรงไหนน่าเที่ยวบ้างเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งที่ก่อนที่เราจะนำเสนอก็เขาก็ชอบไปเที่ยวที่วัดนะเขาบอกว่ามันสงบดี นะคะเราก็อยากจะถามว่า อยากจะบวชพระไหมเนาะสามี <laughs> เขาก็ตอบว่าเขาก็อยากนะเขาก็สนใจอยากจะบวชเป็นพระเนาะเขาอยากจะไปนั่งสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยมันนี่เป็นหนึ่งสิ่งที่ชาวต่างชาติก็อยากจะมาเรียนรู้วัฒนธรรมของ ศาสนาพุทธนะคะแต่ว่าเราก็จะบอกว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกตรงไหนแล้วทำให้เรามีความสุขเราก็ต้องลอง นะคะต้องกล้าที่จะเปลี่ยนนะเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องยึดแค่สิ่งใดสิ่งหนึ่งอันนี้ก็ให้ข้อคิดว่าการที่ชีวิตของเราสิ่งเดิมๆมันไม่ดีขึ้นเราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ศาสนาเรื่องความรักเรื่องการงานนะถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็จะมีชีวิตที่เดิมๆ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเราก็จะมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอาจจะดีกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเปลี่ยนแปลง ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ ไม่ดีเพราะฉะนั้นชีวิตต้องก้าวต่อไปนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนแล้วก็ทุกๆท่านที่กำลังจะเรียกว่าเลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองนะคะให้ประสบ ความสำเร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่ๆแล้วก็สิ่งดีๆสาระดีๆมานำเสนออีกก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ